บ่น่าเชื่อว่าบ้านเพิ่นก็มักเบิ่งหนังผีคือกันนะคะ ข้อยอ่านบ่ออกดอกแต่ว่าข้อยก็รู้ว่ามันคือหนังผี หนังผีดูมึงดู มีผีอยู่ข้างหลังพร้อม เนาะแต่ว่าข้อยน่ากลัวกว่าผีอีกตอนนี้ หลอนกันได้แล้วที่นี่ อิหยังสิมาหลอนไปกว่าข้อยอีก เจ็บแต่บ่อย เจ้าถ่ายข้อย ข้อยถ่ายเจ้า เปลี่ยนกันถ่าย ในระหว่างที่ข้อยจ้องมองเพิ่นอยู่ คนข้างหลังก็อาจจะถ่ายรูปข้อยอยู่ ซึ่งก็พอดีกันนั่นล่ะ โชเฟอร์ มาดเนียบเฉียบขาดหล่อเหลา แทททูก็งาม โอ๊ย นิ่งซะ รักมากเลย โอ๊ย อยากโสด ดู สายตาจ้องไปที่สวนสนุก สวนสนุก ที่สวนสนุกจริงนะ ที่นี่